สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่หกเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่ยาเทวดานะคะ ในคลิปนี้ปู่เล่ามีเขาจะเอาเงิน เงินสตังค์เงินเป็นหู้นะคะ มาให้ปู่ขอตัวเลขโชคลาภให้นะคะ แล้วก็ปู่แล้วก็สิมาเว้าเกี่ยวกับแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดที่ปู่ห้าเจ็ดแปดได้มาหาปู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของปู่ยาเทวดาสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะผู้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรนะเบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวย Channel เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้าน เฮ้ย เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก เบิ่งแล้วรวย Channel เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านพศรัตน์ ได้ครับทั่วประเทศ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
เออไหนบอกแนวทางสิ
มาถามแนวทางสวัสดีค่ะ สิมาถามว่าปู่ห้าเจ็ดแปดนี่เราได้มาหาปู่อีกบ่เมื่อคืนนี่ล่ะค่ะปู่
มามาแต่มือ โยมบอกว่าฟังหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ฟังก็ว่าสวดอภิธรรมให้ สวดอภิธรรมเจ็ดให้แล้วก็มาสวดที่แรกเริ่มแรกก็มาติกา
ค่ะ
ก็มาสวดอภิธรรม อภิธรรมแล้วก็ยังค่อยมาตั้งอนิจจาให้ ถ้าเอารูปมัน
ค่ะ
ที่โยมมันนี่ละกูเลย ติ๊กไว้นะ
ค่ะ
รูปเห็นรูปเล่าเลยเลยส่งมาให้ไหม
ค่ะ
อืมนะเลย โยมพอเฮ็ดติ๊กไว้ให้ เราก็รออยู่เด้ เออ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเอาเด้อ หลวงปู่หาจิตแปดเด้อเห็นเด้อ
ค่ะ
สวด สวดให้เรานั่งสมาธิให้เรา บัดนี้ก็ว่าฝันมือมือแรกกันละมือย่อม
ค่ะ
มือจักละ เดี๋ยวมันขึ้นมีซีรี
อืม ค่ะ
มันมาเทีเดียวมันก็นี่เลยมันก็มา หาก็ว่า อัน ที่มันเหี่ยวดูว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นบอกว่าจะอุสระสระมาซั่นเพิ่นว่าเราเพิ่นบอกใส่
ค่ะ
ปู่ยาเทวดาเด้ว่าซั่นดอกเออนะเทวดากับสระเดียวกันละว่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไปลงไปวันนี้เหี่ยวดูพอด้วยที่เขาก็ฝันก็บ่ได้เขานี่เพิ่น
<laughs>
บัดบัดเที่ยวสุดท้ายพุ่นตีสาม ตอนตอนที่ลูกไปเหี่ยวแล้วตีสามเนี่ยตีสามตีสาม
ค่ะ
ยังบ่นอนอีกเว้ยเพิ่นจังหน่อยก็น่า ต้องค่อยได้เข้าความฝัน
ค่ะแต่เหี่ยวติค่ะปู่เลยเราก็เลยเข้าความฝันบ่ได้
เออก็ลูกเหี่ยวดีดีเลยมันกินแนวกินเบาหวานมา
ค่ะ
บัดนี้ก็มาเข้าความฝัน เมื่อเข้าความฝันนี่ บอกพวกฝันปู่นี่เราว่าถ้าสามสามเทียว่าซั่น
ค่ะ
สามสามเทียสามสามเทียสามสามเป็นสามสามสองเทียเป็นหกสามสามเทียมันก็เป็นเก้าก็เลยเตียวเป็นมาเบิ่งในสูตรในหยังมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
ในสูตรเอ่อสูตรเอ่อสูตรล็อกสูตรสูตรล็อกสูตรทุกงวดนี่
ค่ะ
มันมีเก้าสาม
ค่ะ
สูตรทุกงวดนะมันมีนี่มันมีเก้าสามแต่ว่าคันสามนี่สามบ่มีบ่มีบ่มีสามเก้าเด้
ค่ะ
เออบ่มีสามเก้าสามกันลักสามมีแต่สามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเดี๋ยวคันเก้านี่มีเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่กูเลยอันมามาวิเคราะห์เบิ่งสามสามมานั่งนั่งสมาธิแล้วมาวิเคราะห์เบิ่งก็เลยเขียนไว้แล้วว่าเขียนใส่หัวบอลไว้ละมันบ่ฝัน
ค่ะ
บ่ฝันเกี่ยวเราอีกว่าเลยว่าตัวนี้บ่มากก็สิแม่นตัวนี้อีกแล้วคันสามตัวไหม
ค่ะ
คันสามตัวนี้มันเป็นศูนย์เก้าสาม
อืม ค่ะปู่
เลยศูนย์เก้าสามเนี่ย
ค่ะ
เราตายเนี่ยเราตายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์เก้าสามบานี้สสามห้าเจ็ดนี่มันขามเสียนมันออกยากไหม
อืม
สามห้าเจ็ดนี่มันมันออกยากคันเอาคันเอานี่ต้องเอาเอาหกหกห้าเจ็ดไปเห็นได้อยู่
หกห้าเจ็ด สวัสดีค่ะปู่
หกห้าเจ็ดแต่ว่าขันสามนี่สามนี่มันอยู่ข้างนี่สามแหละห้าเจ็ดมันมันขามเสียนมันมันออกยาก
ค่ะ
ที่ออกยากก็มีสิทธิ์ออกอยู่นั่นละแต่ว่าเลขข้ามเสียมข้ามเสียมไม่ออกเขาเขียนไว้ในหนังสือเนาะ
ค่ะ
ในสูตรในอย่างเขาเขียนไว้นะข้ามเสียนนี่พอปู่ก็เคยเรียนเสียนข้ามเสียนมานะ
ค่ะ
เลยว่าเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเนี่ยขึ้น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 ไปสามตัวนี่ละ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแล้วค่ะปู่
เอออันล่างนี่ล่าง
ล่างสามคู่นี่บ่ค่ะปู่
เออล่างสามคู่ล่างสามคู่ห้าเจ็ดแปดห้าเก้าแต่ว่าสามตัวนี้ปู่ว่าวิเคราะห์เมื่อคืนนี่ก็ตัวตัวตัวสายยาเรานี่ก็มีสิทธิ์ออกอยู่เด้
ค่ะ ตัวห้าเจ็ดแปดนี่เนาะค่ะปู่
เออเพราะว่ามัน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 บ่ขำเสียนไหม
ค่ะ
ศูนย์นี่ละปู่ปู่มักนี่ศูนย์เก้าสามนี่ละ
ค่ะ
ก็สิมักนี่พอดีมันมาตรงกับเลขน้ำมนต์นั่นพระเจ้าเงินนั่นอันนี้มาเฮ็ดไง
ค่ะ
เงินนั่นเงินกู้เงินนั่นสตางค์
ค่ะ
เริ่มเริ่มซื้อเรียกเงินนั่นเอิ้นยากว่าเงินสตางค์เป็นเหรียญนั่นแหละ
ค่ะ
เหรียญเป็นหู้ไม่เฮ็ดส้มเก่าล่ะเพิ่นมาเฮ็ด
จ้าปู่
เขียนไว้รถน้ำมนต์
จ้า
ศูนย์เก้าสาม
อันนี้เงินเงินสตางค์นะคะ ได้ศูนย์เก้าสามค่ะ
ปู่มาตีวิเคราะห์ของกับของของหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดละ
ค่ะ
เพิ่นว่าไปสามสามเทียมนะสามสามเป็นเก้าไหม
ค่ะ
เออสามสามเป็นเก้านี่ละเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์แล้วที่ส่งไปให้
ค่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้ละ
อืมของก็มาเฮ็ดตัวนี้ค่ะปู่
เออเพิ่นบ่ไกลมีเวลาเพิ่นเลยบ่มาวันวันอังคารว่าว่าวันนี้เฮ็ดได้ว่าหลวงปู่วันใดก็ได้มาอย่างเดียวเลยโยมก็ได้
ค่ะ
ข้างล่างก็หาเก้า
ล่างหาเก้าค่ะ
อืมตรงนี้มันได้หาตัว
จ้าปู่
อืมวันนี้มาเบิ่งมาเบิ่งอยู่ในสูตรอยู่ในสูตรนี่อยู่ในสูตรนี่มัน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 บ่มีสามเก้านะสามเก้านี่มันมีแต่เก้าสามว่าเก้าสี่นี่ละนี่ละหมองหนึ่งหมองหนึ่งอีกแต่มันขึ้นไปได้ก็สิแม่นศูนย์เก้าสี่ไปจังซี่เนี่ย
ค่ะ อืมค่ะปู่
โอ้แต่ว่าว่าสามสามก็มีสิทธิ์ออกอยู่กันกันเก้ามาเด้กันเก้ามาว่ามันมีว่ามันออกนี่แม่เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่อันนี้ตาลักเก้านะคะปู่
เออแต่ละเก้าเด้แต่ละเก้ามาแค่นี้ละ
ค่ะ
เพราะว่าอืมซุ่มมันเป็นสองเก้านี่สองเก้านี่ตัวกลับบ่มีว่าค่ะมันออกศูนย์สามเด้นี่มันก็ถ้าศูนย์มาก็มีศูนย์สาม
ค่ะ
บาดนี้ล่างมันออกล่างมันออกกัน
แปดเก้าค่ะ
ตัวใด แปดเก้านี่เด้แปดเก้าก็มีหลักแปดก็มีแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่ก็มีแปดเก้านี่
ค่ะ
เนี่ยเห็นว่าสูตรเนี่ยตารางสูตรถูกทุกงวดนี่
ค่ะ
ตารางตารางล็อกตารางล็อกเอ่อสูตรล็อกถูกทุกงวด
ค่ะ
อืมเป็นแบบมันมีมันมีกันกันมาเก้าหาว่ามีได้วันเก้าหามันก็มีแต่หาเก้านี่
ค่ะ
แต่ว่าราคาก็อยู่ในสูตรของปูก็มีราคาเนี่ย
ค่ะ
ราคามันมีสามศูนย์ห้าไม่ตัวเด่นไง
ค่ะปู่
อืม ก็มีห้าห้า ห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นี่นี่ห้าเจ็ดก็มีแม่นี่ไหม
อืมค่ะ
มันพูดได้ว่าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าไล่เลยใช่เลย
ค่ะ
เออสันบ่ออกฉายาเราก็ออกอายุเราดีแล้วเพราะว่าสองตัวนี่
ค่ะ
อืมนั่นแหละก็ที่ตะมนต์เนี่ยส่งไปให้งามดีเลยก็เจ้าแต่ว่ามักตัวนี้คือกันละ
ค่ะปู่
คุณมาเอามันว่ากันมันก็ถือได้
โอ้ค่ะปู่
อืมถือคูณสาม
จ้ะโอ้ยแต่อยู่ดอกไข่อยู่ดอกเนาะค่ะเพิ่นถึงเนาะค่ะปู่
เออเพิ่นถือเพิ่นถือคือกันอยู่เพิ่นก็เพิ่นนั่นไปเบิ่งคลิปอีกเพิ่นไปกดไปเบิ่งคลิปอันคลิปบักพร้าวซับ
โอ้โอ้ยไปเบิ่งคลิปถือพอดีเนาะค่ะปู่
เออเบิ่งคลิปเลื่อนไปเบิ่งคลิปพอดีผู้ผู้ว่าเบิ่งรอดเราคลิปเพิ่นเบิ่งเรารวยจะได้นะรวยคลิป
โอ้บักพร้าวสามหน่วยพอดีเนาะ
เอออยู่ทางบ้านถือผู้ละสิบบาทยี่สิบบาทจะเสียได้บ่ถือหลาย
ค่ะ ค่ะค่ะอยู่ก็พากันถืออยู่นะคะปู่
ผู้ละแปดพันผู้ละห้าพันผู้ละสองพันสามพันผู้ละอะไรนี่แหละ
ค่ะ
บอกไปบอกทั่วบ้านนะบินบาทไปก็ว่าบอกเป้าสามหน่วยไปไปเดี๋ยวต้องเราหน่วยมันมุ่นศูนย์สามเหมือนกันระวังสิเนาะ
ค่ะโอ้ยจะเป็นบอกคักบอกแน่
เออนี่ปู่ห้าเจ็ดแปดเข้ามาอันหัวไหนก็บอกข้างได้สวดไปดอกสิไปน้ำคนดอกไว้ที่หลังดอกว่าสิละ
ค่ะ
สิไปน้ำคนดอกว่าสิละไปก้อนไปก้อนรถนี่กับป่วย
เรามาแล้ว อืมปู่ห้าเจ็ดแปดมาแล้วก็บ่โศกบ่เศร้าแม่นบ่ค่ะปู่
เออมาบ่สูงบ่เสาเด้อเรามีแต่
ค่ะ
ล่าเริงเรามีความล่าเริงมี
โอ้เราก็สิบ่เจ็บบ่ปวดแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
ถ้าโลกคนนี้เราจริงๆแล้วมันตลกก็ไพ่เลยนี่นะครับ
ค่ะ
เรื่องตัวนี้นะใกล้ตัวดิ
อ่าพอดีเวลาค่ะปู่คะ
ไม่ได้ป้อนเนี่ยป้อน เอฟ ซี เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ทั่วประเทศกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงละด้วยที่หาของคนแน่เพราะได้คนขึ้นเป็นแต้มเป็นแต้มคือเจ้าเนี่ยก็เจ้าขึ้นหลายเป็นเส้นแสนเนาะ
ค่ะ
ตกจังนึงขึ้นหลายดิ
ค่ะปู่
ของเบิ่งแล้วรวย channel ผมด้วยมันนั่นนี่แหละครับที่ เมื่อวันเกี่ยวปู่ห้าเจ็ดแปดนี่ละมาเตียวไปลงไปสามเทีย ลงไปลงไปถึงสามสามเทียว่าซั่นเนาะว่าจังซี่ไหม
ค่ะ
ดิเขาฝันก็บ่ได้เขานี่ว่าซั่น
<laughs>
พอเทียสุดท้ายแล้วว่าเขาฝัน
ค่ะ
จับได้จำได้ จำได้แล้วมาซ้ำมาหา หาเจ็ดล้างนี่ล่ะ
อืมจ้ะปู่
ปักมือนี่ละบางผมเริ่มมาซ้ำนี่ละ หาเจ็ดล้างระวังสิ
ค่ะ
ครับพิจารณาเอาละ หาเจ็ดหาเปลี่ยนหาเก้าไปสิละ
จ้าปู่
ที่วงคนบอกขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แม่ขี้ขึ้นมาน้ำแน่น่ะ สุขสุขคนหมานสุขสุขคนเด้อวันที่สิบหก มาดูเนี่ยจังไรกับตับตับตับขอดเนี่ย
โอ้ยใกล้แล้วนี่ค่ะปู่นี่วันนี้ก็หกแล้วค่ะปู่
เออหันละ มีความสุขความเจริญ ก็มีมีไพ่ คุยกันอันเขาปีนี้ย่าให้แรกเนี่ยยังฝนตกทั่วประเทศ
ค่ะ
เด็กเอากินเขากินเขาก็เป็น แกงหวกเพื่อแกงหวก
ค่ะ
เมื่อมื้อเช้ากับเพิ่นก็อ้อมหวกแต่น้ำไอ้สมโมสดออกกัน
โอ้คือมีเร็วแถวหัวก็ได้
อืมนี่ก็
ทางพี่ฮอดบ่มีฮอดน้ำ
เออเมืองมันตกเมื่อวานเมื่อก่อนนะคือมา
ค่ะ
ล้นที่ล้นแดน
ค่ะปู่
ก็เลยสารคามบ่ตกอยู่ ตกเป็นหมองเนี่ยบ้านจังนึงก็บ่ตกเลยสารคามก็เลย
ค่ะ
เออแต่อยู่หนองค้องตกดีอยู่
ค่ะ
เออมีความสุขความเจริญทุกทุกนี่ ศูนย์ เก้าสาม เออนี่ละ
ค่ะ
เรียกกัน เรียกกันเตียวเตียว ถ้าตีไม่ตีสามตัวให้ อันสามตัว สามห้าเจ็ดนี่มันขามเสียนบ่เอาก็ได้
ค่ะ
เอาตัวนี้ละ ศูนย์ เก้าสามศูนย์เก้าสี่ไปเนี่ยขันขึ้นพี่วนคนบ่ขึ้น
ค่ะ
อืมนะครับก็เป็นน้ำมันต์ครับ ศูนย์เก้าสามกับห้าเก้า
จ้า
เออนี่ละ ไปสุขๆคนมาทุกทุกคน เออ เดินทางปลอดภัยไปใส่ คนคนไหนก็แจ้งให้
ค่ะ
เออเจริญพรเด้อ
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะ ในคลิปนี้นะคะอ่าเกี่ยวกับปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้ปู่ห้าเจ็ดแปดบ่ได้มาหาปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามาเมื่อก่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้นะคะ ปู่เราก็เลยมาอ่าคิดเบิ่งว่าที่ปู่ห้าเจ็ดแปดมาเนี่ย ปู่เรามาคิดอีกเทื่อนึงนะคะก็สิเป็น อ่าได้แนวทางมาแบบนี้พี่น้องได้เป็นฉายาของปู่นี่ฉายาของปู่นี่ก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันได้พี่น้องเด้อฉายาของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะก็สิเป็นห้าเจ็ดแปด ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าสามแล้วก็หกห้าเจ็ด นะคะพี่น้องคะหกห้าเจ็ดคือสามห้าเจ็ดนี่มานำกันบ่ได้นะคะเพราะว่าเป็นเลขขามเสียนพอดีถ้ามาได้ห้าเจ็ดมาได้อยู่บัดนี้ปู่เราก็เลยเอาสามออกเราก็เลยเอาหกใส่เป็นหลักร้อยก็เลยเป็นหกห้าเจ็ดชุดล่างค่ะห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะอันนี้คือข้อมูลที่ปู่เราอ่าแปลให้เกี่ยวกับปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้นะคะเพิ่นก็เอาเงินสตางค์เป็นหู้มาให้ปู่เราขอตัวเลขโชคลาภให้นะคะก็สิได้เป็นศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าเก้า ศูนย์เก้าสามกับห้าเก้านะคะ ถ้าลักเก้ามากก็สิเป็นเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ถ้าลักห้ามากก็สิเป็นห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ยาเทวดาค่ะก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ โอ้ยเสียงฝ่ามาแล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้ค่ะจากปู่ยาเทวดาด้วยนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ